ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 27 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ เอาได้ยังไงเทนฮากชี้ผีคุมเกมอยู่ ชมอัปราบัตเล่นแบ็กซ้ายดีนะ โดยการที่ทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ชื่นชมลูกทีมว่าสามารถจะควบคุมเกมได้พร้อมกับชมโซฟิยานอัปราบัตเล่นแบ็กซ้ายได้ดีในเกมคาราบาวคัพกับทางคริสตัลพาเลซนะโดยเทนฮากได้กล่าวหลังเกมนะว่ามันเป็นค่ำคืนที่ดีเราเล่นกันได้อย่างค่อนข้างจะดีและควบคุมเกมได้นี่คือสิ่งที่เรากำลังมองหาเราก้าวไปข้างหน้าในเกมที่เบิร์นลีย์กับวิธีการป้องกันความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและวันนี้เราทำได้อีกหนึ่งสเต็ปในเวลาได้ครอบครองบอลและก็ยังมีอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกุนซือชาวดัชได้กล่าวชมโซฟิยานอัฟราบัตแข้งใหม่ที่ต้องเล่นแบ็กซ้ายจำเป็นนะว่าผมรู้ว่าเขาสามารถทำได้เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถให้ในสิ่งที่ทีมต้องการได้และพร้อมจะช่วยทีมเสมอเขามีคุณภาพเช่นเดียวกับพละกำลังและก็ไดนามิกที่เข้ามาสู่ทีมในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวจอมานกันอีกครับเอาได้ยังไงโอซีเมนขู่ฟ้องนาโปลีกรณีคลิปล้อเลียนในติ๊กต็อกนะโดยวิกเตอร์โอซีเมนกองหน้าของไนจีเรียขู่ฟ้องร้องต้นสังกัดนาโปลีกรณีที่มีคลิปวิดีโอล้อเลียนตอนยิงจุดโทษพลาดปรากฏอยู่ในติ๊กต็อกของสโมสรในครั้งนี้ซึ่งงานนี้โรเบโต ดาเรนตาตัวแทนของโอซีเมนยืนยันความไม่พอใจของศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียและขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับทางต้นสังกัดนาโปลีกรณีที่คลิปวิดีโอปรากฏขึ้นในโซเชียลมีเดียติ๊กต็อกอย่างเป็นทางการของสโมสรนะโดยโอซิเมนนั้นกำลังหัวเสียและไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจบเกมเซเรียอาที่นาโปลีบุกไปเสมอโบโลญญา 0-0 อันเนื่องมาจากตนเองยิงจุดโทษพลาดและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมทั้งที่ทีมต้องการประตูจึงมีปากเสียงกับทางเทรนเนอร์บรูดี้กราเซียในช่วงเวลานั้น โดยสถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายลงแล้วเมื่อโอซิเมนสำนึกผิดขอโทษต่อทางกราเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คลิปวิดีโอที่ปรากฏใน TikTok กลับกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาอีกโดยคารินด้าฐานะตัวแทนของโอซิเมนยืนยันเลยนะว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเป็นการล้อเลียนนักเตะต่อทางสาธารณะและไม่สามารถจะยอมรับได้จึงขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินตามคดีกฎหมายกับต้นสังกัดนาโปลีเพื่อจะเป็นการปกป้องศูนย์หน้าไนจีเรียรายนี้สำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเริ่มจากจังหวะที่ทางโอซิเมนเรียกร้องนะฮะจุดโทษแล้วก็ตัดภาพมาในจังหวะยิงไม่เข้ากรอบทำให้ศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเป็นการล้อเลียนแต่หลังจากนั้นก็มีการลบโพสต์ไปแล้วจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาเรลิโอ เดอราเรนติสท่านประธานสโมสรนาโปลีคงจะหนักใจไม่ใช่น้อยเพราะมีแนวโน้มสูงขึ้นที่โอซิเมนจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่แทนที่สัญญาฉบับปัจจุบันที่มีอายุถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 เพียงแค่เท่านั้นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันอีกครับ แอนโทนีเดอะหมุนบินเข้าอังกฤษรับทราบข้อกล่าวหาซ้อมแฟนแล้วโดยทางแฟนแมนยูนะครับผมมีข่าวตีตามมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่การผ่านเข้ารอบ 4 คาราบาวคัพเมื่อล่าสุดนั้นกำลังจะไปได้ปีกจอมลวดลายแอนโทนีกลับมาสู่ทีมกันอีกครั้งหลังมีภาพเดินทางจากบราซิลถึงบ้านเกิดแล้วโดยการรายงานจากทางซันสปอร์ตบอกว่าดาวเตะวัย 85 ล้านปอนด์รายนี้ปรากฏตัวยังสนามบินนานาชาติเซาเปาโลพร้อมกระเป๋าเดินทางไปยังเขื่องนะฮะ คาดว่าปลายทางคือสหราชอาณาจักรหลังจากที่เขาให้การสะสางคดีทางความทำร้ายร่างกายกับแฟนสาวจนเสร็จสิ้นระดับต่อไปในตัวแทนของกฎหมายแล้วทางนี้ตัวรุกวัย 3 ปีรายนี้คงไม่พร้อมจะกลับมาลงเตะในเกมเบรกทีมชาติตุลาคมเพราะเมื่อถึงอังกฤษแล้วก็ยังต้องเดินสายรับข้อกล่าวหาและก็ให้การตอบพนักงานสอบสวนเรื่องแฟนสาวกราเบียราคาวันรินอ้างถูกซ้อมในโรงแรมที่แมนเชสเตอร์เมื่อ 15 มกราคมนี้ในครั้งนี้ด้วยนะ โดยทางเคสของแอนโทนีทางแมนยูเองไม่มีทางตั้งกรรมการสอบวินัยขององค์กรเพื่อจะสืบหาความจริงเรื่องฉาวที่เกิดขึ้นปล่อยหน้าที่ทั้งหมดนั้นแก่ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจนเชื่อได้เลยนะว่ากำหนดการกลับสู่ชื่อใช้งานน่าจะเป็นเกมลีกเยือนเชฟฟิลด์วันที่ 21 ตุลาคมหรือเกือบอีก1เดือนข้างหน้านี้ซึ่งแอนโทนีเล่นให้กับทางแมนยู4นัดฐานะตัวจริงซีซั่นนี้ยังไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์การได้เขาคืนทัพจะเป็นการเพิ่ม choice หน้าขวาแก่ทางผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงพฤติกรรมไม่ธรรมดานะดอร์ทมุนด์ไม่คิดจะเซ็นซานโชขนาดหยาดนิสัยนอกสนามของเขา โดยการนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีไม่สนใจจะคว้าตัวจาดอนซานโชปีกชาวอังกฤษจากทางแมนเชสเตอร์กลับมาร่วมทัพเนื่องจากขยาดนิสัยส่วนตัวที่ไร้ความรับผิดชอบสมัยที่เคยร่วมงานกันโดยความตึงเครียดระหว่างดาวเตะวัย3ปีรายนี้กับทางเอริกเทนฮากกุนซือยังคงย่ำแย่เลยอยู่นะฮะนับตั้งแต่ที่เขาถูกต้นสังกัดสั่งห้ามซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่หลังมีปัญหากับทางเจ้านายเนื่องจากโดนตัดชื่อในเกมที่แพ้อาร์เซนอล 1-3 ด้วยเหตุผลที่ซ้อมได้ไม่อย่างน่าประทับใจขณะที่เจ้าตัวก็โพสต์ตอบโต้ว่าตกเป็นแพะรับบาปนะโดยปัญหาดังกล่าวบานปลายเพิ่มเติมขึ้นอีกครั้งเมื่ออีกนักเตะนะฮะเมื่อที่จะขอโทษนายใหญ่ชาวดัชทำให้ต้นสังกัดเพิ่มมาตรการเข้มข้นด้วยการห้ามใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรและก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่รับประทานอาหารของทีมชุดใหญ่ด้วยโดยต้องไม่รับประทานอาหารร่วมกับพวกเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนในครั้งนี้แทนที่ซานโชจะสำนึกแต่เขาเลือกที่จะตอบโต้เงียบด้วยการปิด IG ส่วนตัวซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้าน follow ไปแล้วซึ่งถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะโดนปล่อยตัวจากทางถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้มกราคมนี้เลยนะซึ่งจากกรณีนี้มีการรายงานข่าวนะว่าดอร์ทมุนด์กำลังจับตาสถานการณ์ของซานโชอย่างใกล้ชิดและมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะดึงนักเตะกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งหลังเคยประสบความสำเร็จสมัยที่ทำงานด้วยกันระหว่างปี 2017 ถึง 2021 นะ อย่างไรก็ตามทางบิลนะฮะสื่อชั้นนำในเมืองเบียร์รายงานข่าวเลยนะว่ากรณีนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วเนื่องจากทางทัพเสือเหลืองเคยเจอฤทธิ์เดชเกี่ยวกับพฤติกรรมนอกสนามของซานโชมาแล้วโดยเฉพาะการที่นักเตะพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะมัวแต่เล่นวิดีโอเกมและเกมคอมพิวเตอร์จนดึกดื่นนะนอกจากนี้ซานโชมักจะมาซ้อมสายเป็นประจำซึ่งเป็นปัญหาที่แมนยูต้องเผชิญในช่วงที่ผ่านมาขณะเดียวกันบางครั้งนักเตะยังมักจะขึ้นเครื่องบินส่วนตัวออกไปเที่ยว1หรือ2วันกันอีกด้วยสำหรับพฤติกรรมไร้ระเบียบของซานโชทำให้ดอร์ทมุนด์ต้องเรียกมาพูดคุยอยู่เพื่อจะปรับทัศนคติและเรื่องนี้ก็เป็นผลทำให้บรรดานักเตะระดับซีเนียร์ไม่อยากจะให้เขากลับมาเพราะกลัวว่าจะทำให้บรรยากาศในทีมปัจจุบันนั้นเสียหายนอกเหนือจากพฤติกรรมส่วนตัวแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ดอร์ทมุนด์นะฮะอาจจะหมดสิทธิ์นะผมเซ็นสัญญากับซานโชนั่นก็คือนักเตะโดยที่แมนยูไม่คิดจะส่งดาวเตะชาวอังกฤษไปเล่นแบบยืมตัวและต้องการจะขายขาดถาวรซึ่งค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ60ล้านยูโรหรือราวประมาณ 2,400 ล้านบาทในครั้งนี้ โดยตัวเลขของดังกล่าวนั้นถือว่าเกินงบประมาณที่ดอร์ทมุนด์จะจ่ายไว้เนื่องจากทีมมีงบประมาณจำกัดในการเสริมทัพช่วงตลาดพ่อค้าแข้งในฤดูหนาวหลังทุ่มเงินไปเยอะในช่วงซัมเมอร์ที่ในการคว้าตัวมาเซลซาบิเซอร์นิโคลัสฟูบรุกและก็ฟริกเอนเซม่าในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การอนาคตของซานโชนะฮะเริ่มกลับมาลิบลีกันอีกครั้ง เรามาดูข่าวจอกันครับ บาร์บีคิวเชื่อมสัมพันธ์นะเทนฮากจัดเลี้ยงขอบคุณครอบครัวแข้งแมนยูโดยงานนี้ทางเดลี่เมลเผยว่าอีริกเทนฮากกุนซือแมนยูนะฮะจัดงานปาร์ตี้บาร์บีคิวที่สนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อจะขอบคุณนักเตะและก็ครอบครัวตลอดจนสตาฟที่ช่วยกันเสียสละจนทำให้ทีมมีผลงานที่ดีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยเทนฮากเนี่ยย้ายจากการกุมบังเหียนทีมอาแจ็คในบ้านเกิดนะฮะมาสร้างชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกได้ทันควันในการพาทีมผีแดงซิลแชมป์คาราบาวคัพและก็ได้ตำแหน่งรองแชมป์ FA คัพรวมทั้งคว้าอันดับ 3 ในลีกตีตั๋วกลับไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จอย่างไรก็ตามในช่วงซีซั่นใหม่เทนฮากเองก็ไม่อาจจะสานต่อผลงานจากซีซั่นก่อนได้โดยแมนยูออกสตาร์ทได้อย่างเลวร้ายถึงขนาดที่แพ้ในลีกไปแล้วถึง3นัดจาก5นัดแรกก่อนจะพลิกสถานการณ์บุกไปสยบเบิร์นลีย์ได้อย่างทุรักทุเลไปถึง 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อชัยชนะที่เทิร์ฟมัวร์ส่งผลให้กุนซือดัชเนี่ยตัดสินใจจัดเลี้ยงบาร์บีคิวนักเตะและครอบครัวรวมถึงสตาฟที่สนามซ้อมในวันพรุ่งนี้ทันทีหมายเรียกสปิริตของทีมกลับคืนมารวมทั้งการเป็นการแสดงความขอบคุณของครอบครัวนักเตะด้วยที่เสียสละเวลาให้พ่อค้าแข้งสามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้เมื่อช่วงซีซั่นก่อนได้อย่างน่าประทับใจสำหรับทางปาร์ตี้บาร์บีคิวของผีแดงเปิดเผยนะว่านอกจากจะมีการจัดเลี้ยงอาหารและเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้สนทนากันแล้วบรรดาลูกๆของนักเตะยังมีกิจกรรมให้ทำกันอีกมากมายด้วยเนื่องจากมีการ นำของเล่นให้เด็กๆได้สนุกกันรวมทั้งมีการเพ้นหน้าให้กับทายาทนักเตะโดยสื่อเจ้าดังเปิดเผยได้ว่าอันที่จริงเทนฮากหวังจะจัดงานเลี้ยงก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์แล้วแต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเนื่องจากว่าทีมของเขามีผลงานไม่ค่อยสู้ดีนักกระทั่งผีแดงกลับมาคว้าชัยได้ในเกมบุกไปเยือนเดอะคาร์เรตจะทำให้เขามองว่าสโมสรน่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จากนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ